วัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะพามาดูการใช้สูตรของคาร์ดานและหารากของสมการกำลังสามนะคะ แล้วก็จะเป็นการใช้สูตรของเฟร์รารี่และก็หารากของสมการกำลังสี่นะคะ เริ่มแรกนะคะเรามา ดูกันเรื่องของการใช้สูตรคาร์ดานและหารากของสมการกำลังสามนะคะ ในเรื่องการใช้สูตรของคาร์ดานนะคะ จะพิจารณาสมการกำลังสามที่ไม่มีพจน์ x กำลังสองนะคะ และสัมประสิทธิ์ของพจน์นำเป็น 1 นะคะ นี่จะเป็นรูปแบบของการใช้สูตรของคาร์ดานนะคะ ก็คือ x กำลัง3บวก px บวก q เท่ากับ 0 นะคะ ตัวอย่างเขาบอกว่า จงหารากของสมการ x กำลัง3บวก 6x ลบ4ทีนี้ก็ เทียบกับสูตรของคาร์ดานนะคะ เทียบกับสูตร ของ คาร์ดาน ค่า p ก็จะเท่ากับเมื่อกี้ p ก็คือ px ใช่ไหมคะสัมประสิทธิ์ นะ x ก็คือ 6 q ก็คือนี้ ก็จะเท่ากับลบ4อย่าลืมนะคะ เอาเครื่องหมายของเขามาด้วยนะ จะได้ a เท่ากับไปดูสูตรค่ะ เราจะใช้สูตรนี้ ลบ q ส่วน 2 บวกกับรากที่ 2 ของ q กำลัง 2 หารด้วย 4 บวกด้วย p กำลัง 3 หารด้วย 27 เนาะ เอาสูตรมาไว้เลย แล้วก็แทนค่าสูตรนะคะ ก็จะได้เท่ากับ ลบลบ4หารด้วย 2 บวกด้วย รากที่ 2 ของ 4กำลัง 2 ส่วนด้วย 4 บวก 6กำลัง 3 หารด้วย 27 นะคะ รากไม่ถึง เขียนใหม่นะ ก็จะได้เท่ากับตัด ตัด ตัดก็จะได้ 2 เนาะ ภายในราก 2ใช่ไหมคะ4ลบ4กำลัง2ได้16ใช่ไหมตัดทอน16ก็จะเหลือ4ใช่ไหมคะ โอเค ก็จะได้2บวกกับ ที่เหลือด้านใน รากที่2ตัวนี้ก็จะเป็น4บวกกับ6ยกกำลัง3ได้216หารด้วย27ทีนี้เราก็ทำส่วนให้เท่ากันเนาะ ก็จะได้เท่ากับ2บวกกับ324หารด้วย27ใช่ไหมคะ ตัดตอนภายในวงเล็บก็จะเหลือ12เนาะ จะได้เท่ากับ2บวกกับ รูท12ทีนี้ก็ จะได้เท่ากับ รูท12บวกด้วย2การบวกมีสมบัติการสลับที่นะคะ สลับที่ได้นะ ต่อไปก็หาค่า a เสร็จแล้วก็หาค่า b ต่อใช่ไหม แต่เราสังเกตดูนะ สิ่งที่ต่างกันก็แค่เครื่องหมายเนาะ ไม่ได้มีอะไร เด็กๆก็ แทนสูตรไปเหมือนเดิมนะคะ นี่ก็จะเป็น b เท่ากับสูตรเมื่อกี้ก็คือ แค่เครื่องหมายบวกเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายลบนะคะ สูตรดูดีๆนะ นิดเดียวเองความต่างของเขา ทีนี้ก็จะได้เท่ากับเหมือนเดิมลบ4ลบ4หารด้วย2เมื่อกี้ใช่ไหมคะ ถ้าเราสังเกตเมื่อกี้เนาะ ภายใน ราก แค่เครื่องหมายมันเปลี่ยนใช่ไหมคะ แต่ภายในรากยังไงสุดท้ายก็ยังคิดเหมือนเดิม นะ คำตอบที่ได้ก็จะได้ เหมือนกัน แต่แค่เปลี่ยนเครื่องหมายถูกต้องไหมคะ นี้ก็จะได้เท่ากับ2ลบรูท12ทีนี้ก็เราก็จะได้เท่ากับ ลบ รูท12ลบด้วย2อ่ะลองดูนะ ลบคูณกลับเข้าไปก็จะเป็นลบรูท12แล้วก็ลบคูณกับลบ2ก็จะได้บวก2ใช่ไหมคะไม่ได้มีความต่างอะไรเนาะทีนี้ ดังนั้น รากของสมการ คือด้านบนเมื่อกี้การใช้สูตรของคาร์ดาน รากที่ได้ก็จะอยู่ในรูปแบบนี้ใช่ไหมคะมาดู ไว้ข้างๆเลยรากที่ได้ก็จะอยู่ในรูปแบบของสมการนี้เนาะก็จะได้ รากที่3ของ a เมื่อกี้ a เราได้แล้วใช่ไหมคะคือรูท12บวก2เนาะรากซ้อนรากไปเลยนะคะ2บวก2ตัวแรกไป ต่อไปก็จะเป็นอันนี้ตัวแรกใช่ไหมคะนี่2ตัว แล้วก็ลบกับเมื่อกี้เครื่องหมายเนาะเครื่องหมายตรงนี้ลบแต่เครื่องหมายตรงนี้บวกนะคะมันก็จะเป็นลบเนาะก็จะได้รากที่3ของรูท12ลบ2และลบเศษ1ส่วน2คูณกับคำตอบของรากที่3ของ a บวกกับรากที่3ของ b ใช่ไหมรากที่3ของ a เมื่อกี้ a ที่ได้ก็จะได้รูท12บวก2ลบกับรากที่3 ของ b ใช่ไหมคะ เพราะตรงนี้ใช่ไหมมันเป็นลบ พอมันมาเจอกันมันก็จะเป็นลบเนาะ b เมื่อกี้ก็ 12รากที่2 12ลบกับ2บวกลบรูท3ส่วน2คูณกับรากที่3ของ a แล้วก็คูณกับรากที่3ของ b ใช่ไหมคะที่3ลบ แสดงว่าเครื่องหมายตรงนี้ต้องเป็นบวกเนาะ เพราะเมื่อกี้ b ของเราได้ลบนะคะ รากที่3ของ b ก็คือ รูท12ลบ1อุ้ยลบ2นะคะ12ลบ2ไม่พอแล้ว i โอเคไม่พอแล้วนะคะขยับมานิดนึงโอเค เสร็จไปแล้วก็คือจะเป็นการใช้สูตรของคาร์ดานและก็หารากของสมการกำลังสามนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องการใช้สูตรของเฟอร์รารี่และการหารากของสมการกำลังสี่นะคะ ซึ่งนะคะเราจะพิจารณาสมการกำลังสี่นะคะ ซึ่งมีสัมประสิทธิ์ของพจน์นำเป็น1นะคะ เราจะได้สมการดังนี้นะคะ ก็คือจากสมการที่1นะคะ เราก็จะมาได้เป็นสมการที่2ซึ่งนะคะก็จะบวกทั้งสองข้างของสมการ2นะคะ ด้วย a ส่วน2ทั้งหมดกำลัง2 a x กำลัง2นะคะ เพื่อให้ทางซ้ายนะคะเป็นกำลัง2สมบูรณ์โอเค เป็นกำลัง2สมบูรณ์ แล้วก็จะได้เป็นสมการที่3นะคะ ซึ่งในกรณีที่1นี้นะคะ ถ้าทางขวาของสมการที่3อยู่ในรูปของ px บวก q ทั้งหมดกำลัง2นะคะ ก็จะได้เป็น x กำลังสองบวก a ส่วน 2x เท่ากับบวกลบ px บวก q นะคะ มาทีนี้เรามาลองทำตัวอย่างกันเนาะ จงหารากของสมการ x กำลัง4ลบ x กำลัง2ลบ 6x ลบ9เท่ากับ0นะคะวิธีทำก็ จาก x กำลัง x กำลัง4นะคะก็จะได้ ย้ายข้างสมการนะคะ ก็จะได้ x กำลัง2บวก 6x บวก9เราก็จะได้ x กำลังสองทั้งหมดกำลังสองใช่ไหมคะก็คือกลับให้เป็น x กำลังสี่เนาะ ก็จะได้เท่ากับ x บวก3ทั้งหมดกำลังสองใช่ไหมคะแยกเป็น2วงเล็บเนาะ ดังนั้น x กำลังสองนะคะ ก็จะเท่ากับ บวกลบ x บวก3ใช่ไหม โอเค ซึ่งจาก สมการ x กำลังสอง ลบ x แล้วก็ ลบ3เท่ากับ0ใช่ไหม เราก็ จะได้ x เท่ากับ อันนี้นะคะเวลาใช้นะคะเราจะแก้สมการ กำลังสองนะคะโดยการใช้สูตรเด็กๆสูตร x ก็คือ ลบ b บวกลบ รากที่2ของ b กำลังสองลบ 4ac ใช่ไหมคะทั้งหมดหารด้วย 2a อันนี้คือสูตรเนาะ มาทดไว้ข้างๆนะคะ นี่เด็กๆจำได้นะ ทีนี้ ลบ b ลบ b ก็คือ b มันก็คือลบ1ใช่ไหมคะ ลบ b ก็จะได้เท่ากับ 1บวกลบ square root b กำลังสองก็จะเป็นลบ1กำลังสองเนาะ ลบ1กำลังสองก็เท่ากับ1ลบกับ 4ac อ่ะ 4a คือ1 c คือลบ3ใช่ไหมคะ ทั้งหมดหารด้วย 2a อ่ะ 2a ก็คือ1ใช่ไหม ก็จะได้1บวกลบกับ ตรงนี้1ลบกับ4คูณ1คูณกับลบ3ได้ลบ12ใช่ไหมคะ มันก็จะ1ลบกับลบ12เนาะ ลบเจอลบก็เป็นบวกก็จะเป็น1บวก12ได้ และรูท13ทั้งหมดหารด้วย2ใช่ไหมคะ เราก็จะได้เท่ากับเศษ1ส่วน2บวกลบ รากที่2ของ13ส่วนด้วย2โอเค ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของสมการอีกตัวหนึ่งใช่ไหมคะ เราได้สมการนี้มาตัวนึงแล้วเนาะ เราก็จะมีอีกสมการหนึ่งก็คือจากสมการ x กำลังสองบวก x บวก3ก็จะได้เท่ากับ0หาค่า x หา x เหมือนเดิมก็ใช้สูตรการแก้สมการหาค่า x เหมือนเดิมโดยการใช้สูตรใช่ไหมคะ ก็จะได้ เมื่อกี้ b ของเราเป็นลบใช่ไหม แต่ตอนนี้ b ของเราเป็นบวกแล้วนะคะ ซึ่งสูตรของเราคือลบ b ก็คือลบ1บวกลบกับ square root อุ้ย อันนี้ใหญ่จัง b กำลังสอง b กำลังสองก็1กำลังสองใช่ไหม ก็จะได้1ลบกับ 4a คือ1 c คือ3ใช่ไหมคะ ส่วนด้วย2คูณ1โอเค ก็จะได้ลบ1บวกลบกับรากภายในราก ก็จะ1บวกอุ้ยขอโทษค่ะ1ลบกับ4คูณ1คูณ3ได้ลบ ขอโทษค่ะ4คูณ1คูณ3ได้12ใช่ไหมเอามาลบกัน มันก็จะ เป็นยังไงคะ มันติดลบใช่ไหม ซึ่งภายในรากมันติดลบเท่าไหร่เมื่อกี้ นี้เป็น 1 ลบกับลบ 12 มันก็ติดลบ 11 ใช่ไหม ซึ่งภายในรากที่ติดลบ 10 ลบติดลบนะคะ เราจะใช้เรื่องจำนวนเชิงซ้อนเนาะ เพื่อไม่ให้เขาติดลบ ก็จะได้เป็น ชึบ รากที่ 2 ของ 11 แต่จะเป็นอะไรคะจำนวนเชิงซ้อน i ใช่ไหม ส่วนด้วย 2 ดังนั้นคำตอบของเขาก็คือ ลบเศษ1ส่วน2บวกลบกับ รากที่ 2 ของ 11 หารด้วย 2i โอเค เขียนสรุปคำตอบไม่พอแล้ว แอบเขาขึ้นไปนิดนึงนะคะ ชึบ สรุปคำตอบเลย ดังนั้น รากทั้ง 4 ของสมการ คือ เศษ1ส่วน2บวกกับรูท3ส่วน12หารด้วย 2 แล้วก็เศษ1ส่วน2ลบรูท13ส่วน2แล้วก็ต่อไปก็ลบเศษ1ส่วน2บวกกับรูท11ส่วน 2i และสุดท้ายคือลบเศษ1ส่วน2ลบกับรูท11ส่วน 2i ค่ะโอเค